สวัสดีครับทุกคนวันนี้สายด่วนนะครับหนุ่มโชคมีสายด่วนมาฝากด้วยครับเด้อวันนี้สายด่วนรัฐบาลไทยนะครับ มี หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ นะครับเนาะ เลข สาม ตัวกัน หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เลข สอง ตัวกับ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ นะครับเนาะฟันขาดไปเลยนะครับเนาะ ศูนย์ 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 ห้า ห้า ศูนย์ พี่น้องเลขบหลายคู่ครับพี่น้องมีสามีนะครับผมแคปหน้าจอเลยครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยเดี๋ยวมันสีลงกันมาท่านนะพี่น้องเนาะสายด่วนรัฐบาล หนุ่มโชคพารวยนะครับพี่น้องเนาะสายด่วนรัฐบาลหนุ่มโชคพารวยด่วนๆเลยครับผมด่วนๆเลยทันทันอยู่ไหมก็ไม่รู้เนาะ นี่คือสายด่วนรัฐบาลนะครับเนาะสายด่วนรัฐบาลนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สายด่วนรัฐบาลนะครับ ผมสายด่วนมากด่วนๆเลยครับผมสายด่วนมากเลยครับ วันนี้ด่วนจริง ๆ ครับผมโอเคครับ พบกัน คลิปหน้านะครับ ผมหลังจากหวย ออกเย็นนี้นะครับผมและตอนนี้ผมจะไปทำหวยฮานอยเนี่ยหวยลาวให้ด้วยนะครับ มันจะไม่ทันนะครับผมโอเคครับผมสายด่วนนะครับ โอเคครับผมสายด่วนรัฐบาลวันนี้นะครับผมโอเคครับผม